สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คนบ้าเที่ยวตอนนี้มาเยี่ยมบ้านน้องมาเรียม น้องนัทน้องนัทมาเรียมนะฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม คือตอนนั้นเราเจอกันที่วันสงกรานต์
จ้ะ
เราได้สัมภาษณ์น้องมาเรียมแล้วก็ออกรายการไปแล้วทีหนึ่งนะฮะก็วันนี้ผ่านไปสองปีเร็วมาก
ค่ะ เร็วมาก เจอกันอีก
ก็เลย น้องมาเรียมเปิดโอกาสให้มาเยี่ยมที่บ้านนะฮะแล้วก็มารับประทานอาหารที่นี่อร่อยมาก
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่คนบ้าเที่ยวอยากจะมาพูดคุยวันนี้ก็คือเรื่องของการปลูกผัก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าน้องมาเรียมเนี่ยมีผักเยอะมากซึ่งมัน
ค่ะ
Amazing มากที่เกิดมันปลูกได้ในทะเลทราย
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมาขอความรู้หรืออาจจะไม่ใช่ความรู้อะอาจจะมาพูดคุยนิดหน่อยว่า
ค่ะ
มีวิธีการยังไงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อ่า
ครั้งแรกมาอยู่ดูไบ
ฮะ
คือตอนนั้นร้านอาหารไทยยังไม่มีเลยค่ะ
ครับ
ก็คือหาผักกินยากมาก
อ่า
คือแล้ววันหนึ่งเราก็ได้บ้านหลังนี้มา
ครับ
โดย Amazing เหมือนกัน
อืม
ทีนี้ก็มันเหมือนแบบจิตไปแล้วคือกลับไปเมืองไทย
ครับ
กลับเมืองไทยเนี่ยไปไปไปบ้านแม่ เห็นแม่ปลูกผักเยอะๆมากมาย
ครับ
แล้วมีอยู่คลิปหนึ่งของพระเจ้าอยู่หัวที่ออกเอ่อทีวีมา
ครับ
พศไหนหนูจำไม่ได้แต่นานมาแล้ว
ครับ ฮะ
เมื่อสิบปีก่อน
ครับ
ท่านบอกว่าปลูกผัก อย่าไปปลูกดอกไม้ ให้ปลูกต้นไม้ ดอกไอ้ไอ้ไอ้ต้นผัก
ครับ
ก็เหลือก็ขาย ที่เราก็กิน
ครับ
แล้วทีเนี้ยเรามาอยู่ดูไบพอได้คิดมาก็เลยว่าไม่อยากปลูกต้นไม้
ฮะ
ไม่อยากปลูกดอกไม้ ปลูกเอ่อผักดีไหม
ครับ
แล้ววันหนึ่งหาผักกินยากเราก็บอกว่า ปลูกผักหว่านเล่นๆหว่านเล่นๆแล้วสวยมาก
ครับ
แล้วมีคนไทยคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ครั้งแรกที่บ้านหลังนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่นัททำไมผักสวยจัง เอามาขายให้หนูสิ
อืม
ครั้งแรกเงินก้อนแรกแปดร้อย
แปดร้อยเดอร์แฮมหรือว่าบาท
ภูมิค่ะภูมิใจ ภูมิใจไหมคะแปดร้อยไดฮัมค่ะ
โอ้โห
อยู่เฉยๆแปดร้อยไดฮัมแต่สมัยก่อนเมื่อแปดเมื่อห้าหกปีก่อนคือ
อยู่ คือ
มันดีนะคะ อยู่บ้านเฉยๆได้แปดร้อยเนี่ย
ใช่คือมันแล้ววิธีการปลูกเนี่ยมันยากไหมตอนแรกคือตอนแรกเอาหว่านไปเฉยๆล่ะ
หวานเฉยๆค่ะ
บนทรายนี่นะ
ค่ะ
มันขึ้นมา
สวยมากก็คือทำแบบว่าดินทรายผสมกับดินหมักเนี่ยค่ะ
สวยงามเลย อืม
ก็เราก็หว่านแต่ก็สวยใช่ดินหมัก
อ๋อ คือได้เตรียมเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วมีมีการอ่าผสมดินมีปุ๋ยมีอะไรอืมสวยงามมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เพราะว่าที่นี่เป็นทะเลทรายไม่ไม่ใช่บ้านเรา
ครับ ฮะ
เราต้องเอาดินหมักที่ดินหมักเนี่ยผสมกับทะเลทรายพอสมควรครึ่งต่อครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ อืม
แล้วเราก็หว่านลงไปในตรงนั้นเราก็ดูแลเข้าไปดูแลด้วยใจดูเอ่อเดินดูเขาตอนเช้าเย็นเที่ยงอะไรเงี้ยว่าเขาต้องการมาน้ำแค่ไหนเพราะว่าที่เนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ ฮะ ครับ
ทะเลทรายเนี่ยคล้ายๆว่าจะดื่มน้ำเร็วมาก น้ำจะแห้งเร็วมากใช่
น้ำจะแห้งเร็วมาก สังเกตเวลาฝนตกนะบางครั้งนะหายวูบไปเลย
เราต้อง ใช่พี่
ฮะ
เหมือนบ้านอย่างเงี้ย ฝนตกสองวันสามวันพี่ลองไปดูต้นผักไม่มีน้ำสักหยด
ครับ ฮะอืม
เราต้องดูแลเรื่องน้ำก็ก็เรื่องปุ๋ยด้วย เวลาเราปลูกผักอ่ะมันไม่ยากอะไรหรอกค่ะแค่ซื้อปุ๋ยมาผสมกับดินทรายไป
ครับ ครับ
แล้วก็คุณอ่ะเอาเม็ดหว่านเข้าไปแค่ดูแลและน้ำแค่นั้นเอง
ครับ อืม
แล้วก็ทุกอาทิตย์ก็ให้ปุ๋ยเขา
ครับ
แล้วก็ให้สิ่งเอ่อที่เหมือนก็เหมือนอาหารไม่เหมือนเหมือนให้อาหาร
ปุ๋ยนี้ก็คือเป็นปุ๋ยธรรมชาติไม่มีไม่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 มีสารเคมี
ธรรมชาติไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือว่าน้องมาเรียมเนี่ยได้ ได้ปฏิบัติตาม อ่าพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คือมาปลูกแล้วก็ รับประทานเพื่อรับประทานแล้วก็บางส่วน
ค่ะต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะพี่
อ่า ครับ บางส่วนก็ขาย
ค่ะ
อ่า
ที่เหลือเราก็กิน
ขายขาย คนออเดอร์มาเยอะไหมสั่งยังไงบ้างวิธี
ก็ เยอะนะคะพี่พอขายได้ก็ก็โอเคอะแต่เราอยากให้ทุกคนคนไทยมามาช่วยเหลือกันนะพี่
ครับ ครับ
หนึ่งเราอยากปลูกผักให้คนไทยได้กินในดูไบ
ครับ
หนึ่งถูกมากครึ่งกิโลสิบ
ฮะ
แล้วทีเนี้ยคือถ้าไม่มีคนซื้ออะเราก็ไม่มีกำลังใจจะปลูก
ครับ
แต่ถ้ามีคนซื้อคือแฟนข้างหลังอ่ะเขาบอกเออคุณปลูกไปเหอะมันยังได้ขาย
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกไปแล้วไม่มีคนซื้อมันก็ทิ้ง
ฮะ
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยที่จริงอ่ะไม่อยากปลูกก็ได้ไม่ปลูกก็ได้ตัวในตัวนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่ามีคนหลายคนที่เขา เรียกร้องมาว่าพี่นัทถ้าพี่นัทไม่ปลูกอ่ะหนูบินกินผักที่ไหน
อ่าครับ
ร้านไทยก็แพง
ครับ
หนูไปกินที่ไหนผักสดไร้สารพิษ
คือเรา ของน้องนัทเนี่ยขายขายถูกจากตลาดที่ที่ในตลาดที่เขาขายในห้างเนี่ยแพต่างกันเยอะไหม เยอะ
ก็เยอะอยู่นะพี่หนูเกือบสิครึ่งต่อครึ่งครึ่งกิโลอะถ้าเป็นผักไทยนะคะ
เยอะครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง ฮะ
ครึ่งโลต่อสิบ
ครับ
เกือบครึ่งโลต่อสิบ
แล้วก็เป็นผักที่มั่นใจได้ว่าไม่มีสารพิษ
ไม่มีพี่หนูรับรองได้ว่าไม่มีไม่ใช้
เป็นผักที่
ถ้าเป็นหนอนก็ถอนทิ้งหมดเลยถ้าถ้าเหลืองก็ปล่อยมันตามธรรมชาติ
ครับ อย่างเนี้ย ข้างหลังข้างหลังนี่ก็คือเป็น
มะเอ่อมะละกอค่ะ
มะละกอแล้วก็ใบกะเพรานะครับ
ค่ะ
มีผักอะไรบ้างที่ปลูก มีผัก
ตอนนี้ที่มาแรงที่สุดก็คือกวางตุ้งคะน้า
กวางตุ้งคะน้า
ผักกาดห่อแล้วก็เอ่อ ขึ้นช่าย
ครับ
แล้วก็เอ่อเป็นพวกเอ่อเป็นผักต่างๆที่จริงๆก็มีทุกอย่างเกือบมีเยอะนะบ้านหนูอะเยอะเยอะเหมือนกัน
ครับ อ๋อมีมีมีหลายผักเหมือนกันมีตำลงตำลึงตรงรั้วมีตำลึงด้วย
ใช่มีมี ตำลึงใช่
ครับ
ตำลึงนี่ก็หากินยากนะแต่ตอนนี้
ครับ
ทำบ้านให้เขาเพราะว่า
ผักตัวไหนที่ดูแลยากสุด ดูแลยากสุด
ดูแลยากที่สุดเหรอจะเป็นคะน้านะ
ฮะ คะน้า
คะน้ากับกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
แล้วก็มะเขือด้วย
มะเขือ
มะเขือเนี่ยคือคือดูยากมากหนึ่งถ้าดูแลไม่เต็มที่หนึ่งมันจะขม
ครับ อืม
สองไม่กรอบ
อ๋ออ๋อครับ
ใช่ใช่ดูแลยากเหมือนกันแต่เราก็ ดูเต็มที่ก็มีสายน้ำวิ่งแล้วก็จ้างคนสวนดูอะไรเงี้ยเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยก็โอเค
คือก็มีคนช่วยด้วยมีมีจ้างคนด้วยนะไม่ได้ทำคนเองทั้งหมด
ใช่ใช่จ้างเหมือนกัน ทำ
แล้วอย่างรดน้ำก็เดินสายเอาไม่ต้องรด
เดินสาย
ไม่ต้องรดให้เหนื่อย
ก็ลดค่ะลดลดลดเพราะว่าการที่น้ำฉีดลงไปบางทีตรงนี้โอเคแต่ถ้าน้ำข้างนอกอ่ะเราใช้สายวิ่งข้างล่างใช่ไหมคะ
ครับครับ
น้ำวิ่งข้างล่างอ่ะมันก็จะได้อยู่ตั้งแต่ข้างล่างแต่ข้างบนอ่ะได้ดื่มน้ำไหมคะ ก็เหมือน บางอย่างจะดื่มจะดื่มน้ำทางใบ
ครับ อ๋อดูน้ำทำไมด้วย
ใช่ดื่มน้ำทางใบเขาต้องสดทางใบ
ครับ
ถ้าน้ำจากข้างล่างก็แบบจืดจากข้างล่างมันก็นั่นเพราะว่าใบมันจะโดนแดด
ครับ
เพราะแดดดูไบมันก็แรงเหมือนกันทั้งหนาวทั้งร้อนอะไรเราก็ต้องฉีดน้ำข้างบนด้วย
ครับ
เช้าเย็น
พูด พูดง่ายๆว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ปลูกเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือว่าปลูกอะไรคือไม่ไม่ได้เป็นอาชีพหลักแหละความสนุกเนาะ
ความสนุกไหมคะ ความสนุก
เป็นความเราใจรักที่จะปลูกแล้วก็เรา
ใช่ แต่ก็อยากให้คนไทยหลายๆคนนะคะเข้ามาในดูไบก็อย่าลืมถือเม็ดผักนะคะพี่ทุกคนเลยค่ะถือเข้ามาไม่ยากอะไร
อ่า
แค่ที่นิดเดียวนะคะนิดเดียวนะคะ
ที่นิดเดียวก็ได้ เป็นกระถางก็ได้นะบางคน
ซื้อปุ๋ยมาแค่กระถางก็ได้ปุ๋ยแค่ยี่สิบห้านะคะไม่แพงเท่าไหร่
อืม ครับ ฮะ
ก็ผสมเข้าไปหว่านเข้าไปพี่ใส่น้ำใจเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวเราก็ได้กินเพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศที่ไหนก็ช่าง
ก็คือ ครับ
คนไทยเราอ่ะมีเม็ดผักไม่ต้องกลัวตาย
ครับ
ใช่ที่จริงอาชีพอาชีพอาชีพของเนี้ยนะคะไม่ได้หึงไม่ได้หวงหรืออะไรถ้าทุกคนก็อยากปลูกก็ปลูกไปใช่
ครับ ครับ อยากปลูกอยาก ครับผม
ก็ช่วยๆกันอยู่ในดูไบก็จะเหมือนเมืองไทยนะคะ
ช่วยกัน ครับ ก็คุณผู้ชมครับก็ถ้าท่านอยู่ดูไบนะครับแล้วก็อยากรับประทานผักที่ ปลอดสารพิษแล้วก็มีรสชาติที่ดีมากเมื่อกี้ทานข้าวกับน้องมาเรียมไปแล้ว ก็ สั่งกับน้องมาเรียมได้บางทีอาจจะขาดตลาดอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันมันมันโตไม่ทันเพราะว่าคนฮะ
ค่ะ โจไม่ทันเพราะเราใช้ที่จำกัดจริงๆค่ะ
ครับแล้วมีถ้าออเดอร์มาเนี่ยไปส่งให้ได้ด้วยแต่แต่
สั่งได้ค่ะสั่งได้แต่ว่าเราต้องแบบถ้าเราบอกว่าในลง
สั่งได้ ระบุ
เฟซบุ๊ก ว่าทางเดียวอะอยากให้ทุกคนสั่งมาเราจะไปทางเดียวกันเลยใช่
สั่งมา ครับ
แล้วก็อาจจะมีตลาดนัดช่วงเอ่อวันพ่อ
ครับ
จากวันพ่อเสร็จไปอาจจะมีตลาดนัดทุกวันศุกร์
ครับ
ค่ะก็จะไปเจอน้องมาเรียมที่นั่น
ครับ
นะคะหรือถ้าใครอยากได้ผักก็เข้าไปวันเอ่อวันเสาร์นะคะวันเสาร์ทางเอ่อทางเอ่อกงสุลของเราจะไปส่งทางนู้นนะคะ
ครับ
ทุกอาทิตย์วันเสาร์ก็ส่วนมากก็คนจะไปสั่งของหรือผักอะไรเงี้ยตรงเอ่อท่านฐานที่กงสุลนะคะ
ครับ ครับ
ทุกคนจะไปส่งที่นั่นมีของหวานอาจจะเป็นไก่ย่างน้ำตกอะไรคือคนไทยทำอาหารเยอะที่ดูไบอ่ะ
ฮะ
อาหาร
วันลอยกระทงโอ้โห
เยอะ
ของกินเยอะแล้วหมดขายคนมาที่หลังไม่ทันนะฮะ
เยอะ ค่ะ
คือคนไทยที่นี่เนี่ยสุดยอด
น่ารัก
ยอมรับน่ารัก
น่ารัก
ทำกับข้าวเก่ง
ค่ะ
แล้วก็รสชาติก็อร่อยมาก
น้ำใจก็มีค่ะ
น้ำใจก็มีครับอย่างวันเนี้ยที่ผมคนบ้าเที่ยวมาเยี่ยมน้องมาเรียมที่บ้านวันเนี้ย
ค่ะ
ด้านหลังของผมคือแขกนะครับที่มารับประทานข้าวร่วมกันวันเนี้ย
สวัสดีหน่อยค่ะ
ก็ ก็นั่ง ครับผมก็ จิบกาแฟกันอยู่นะฮะก็แต่ละท่านนี้ก็โอ้น่ารักมาก นะครับมีน้ำใจมากก็ดีใจมากที่วันนี้น้องมาเรียมเปิดโอกาสให้คนบ้าเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มา ดูผัก
ค่ะ
แล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็ได้รู้จักกับคนไทยที่
ค่ะ ค่ะ
มีปาร์ตี้บ่อยๆใช่ไหมที่นี่ที่บ้าน
ก็อาทิตย์ละครั้งนะคิดว่า
อาทิตย์ละครั้งยอดครับ
เชิญค่ะ
ฮะ
มาอีกนะคะ
น้องมาเรียมเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งปลูกผักเก่งแล้วยังเป็นคนที่มีน้ำใจนะฮะเป็นคนที่แบบน่ารัก้มากสำหรับคนไทยก็มีเพื่อนเยอะมารับประทานอาหารกันที่นี่
โอ ค่ะ ใช่
ผมมาครั้งแรกก็ประทับใจในรสชาติอาหารเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าแล้วก็อยากฝากอะไรถึงแฟนรายการไหมคนไทยในดูไบ
โอ้คนไทยในดูไบนะคะคืออยากให้เอ่อสนับสนุนนะคะคือเอ่อผลิตรายการมาก็คือว่าอยากให้คนไทยเนี่ยคือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมีแบ่งปันจะได้ผู้คนเข้ามาก็จะรู้ว่าดูไบเป็นยังไงใครเป็นยังไงพอมีรายการนี้ขึ้นมาทุกคนก็อยากเข้ามา
ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ก็รู้ว่าดูไบเป็นยังไง
ใช่
คนไทยอยู่ตรงไหนมั่งเออโห
<laughs> ครับ
สุดยอดค่ะ
โอ้ขอบคุณมากแล้วก็ก็ต้องขอบคุณน้องมาเรียมอย่างมากนะครับอ่ายังไงคนบ้าเที่ยวก็จะมีโอกาสก็จะแวะเวียนมา
ค่ะ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันอีกนะคะ
ติดตาม อ่า ครับติดตามเรื่องมีกิจกรรมดีๆเราก็จะมา
ค่ะ
ถ่ายมานั่นแล้วก็ขอบคุณมากนะครับน้องมาเรียมครับยังไงเจอกันคุณผู้ชมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ เออสวัสดีค่ะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเราต่อจากนี้ไปเราจะเป็นการสัมภาษณ์แขกที่มาร่วมรับประทานอาหารที่นี่นะครับวันนี้บ้านน้องมาเรียมนะฮะสวัสดีครับผมกำลังทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังดูน้ำหอม
สวัสดี ดูน้ำหอมโอ้กับข้าววันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ
ครับ ชอบอะไรที่สุดฮะเห็นทำส้มตำ
ส้มตำอืม
โอ้ส้มตำเด็ดมาก
ส้มตำแล้วก็อะไรนะลาบลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกอร่อยมากครับ
อืม อร่อยมากค่ะ
คือเป็นแขกประจำที่นี่เลยนะ
ทุกอย่าง ใช่ค่ะลูกค้าประจำของผัก
อ๋อสั่งผักด้วยโอ้
สั่งผักด้วย มาซื้อผักแล้วกินข้าวด้วยไงคะ
ครับ นี่คือพี่อีฟนะฮะพี่อีฟอยู่อ่า
ค่ะ
เอฟ เอ็ม นะครับเป็นถ้าคนไหนสนใจน้ำหอมนะครับที่ไม่มีแอลกอฮอล์มีอยู่แต่น้อยใช่ไหมฮะ
มีแต่น้อย
อืมก็ลองใช้กันดู
รถฟอร์ดเลยอะเนาะ
นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งเป็นไงบ้างครับกับข้าววันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะอร่อยค่ะอันดับแรกขนมจีนในน้ำยาใช่
ขนมจีน
ค่ะ
ฮะ
<laughs> พี่นัททำอืม
แล้วเกี่ยวกับผักที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
เอ่อ
คืออยากให้
ชอบค่ะมีอะไรนะผักกาด
เป็นลูกค้าเป็นลูกค้าไหมซื้อซื้อผักที่ประจำไหม
ครั้งที่แล้วซื้อมะเขือไปกับตำลึงแล้วก็อะไรนะคะกวางตุ้ง
ซื้อมะเขือไป อืม ครับ
ค่ะ
ผักที่นี่กรอบสดเนาะแล้วก็ราคาแบบราคาแบบกันเองมากอ่ะคือ
สดค่ะใช่ใช่วันนี้เราก็กิน ใช่ สิบแพมค่ะ
ฮะเหมือนให้มาฟรีๆเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้เราก็กินกันเยอะด้วยผัก
<laughs> ฮะ
เพราะผักเขาเองอะเนาะเราก็กินกันเยอะ
ครับ แล้วชอบอาหารอะไรที่สุดวันนี้
อ่าอันดับแรกพูดไปแล้วขนมจีนอันดับสองส้มตำ
ขนมจีน ส้มตำเด็ดมาก
แล้วก็ลาบปลาดุกอืม
ปลาร้านี่แบบปลาร้านี่นัวมากนะปลาร้าเป็นตัวเลยครับ
ใช่ค่ะอร่อยค่ะอร่อยทุกอย่าง
อืม อร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณที่เชิญด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็นี่ก็คือเป็นแขกประจำของน้องนัทมาเรียมคนหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นลูกค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับแล้วก็สัมภาษณ์พี่มัด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้อาหาร
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก คือมาที่นี่บ่อยไหมฮะนับครั้งได้ไหมหรือว่า
อืม บ่อยเหมือนกันนะคะ
มาบ่อยนะฮะ
มาเป็นลูกน้องเอ๊ะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าของน้องเขาอะค่ะ
เป็นลูกค้ากินผักด้วยซื้อซื้อผักมารับประทาน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
<laughs> ผักอร่อยฮะ แล้วก็
ไม่ใช่ค่ะ มาซื้อผักแล้วก็ทานอาหารฟรีอะค่ะ <laughs>
<laughs> ซื้อผักสิบบาท แต่ทานอาหารไปเนี่ยโอ้โห
อะไรเลยค่ะใช่ใช่เลย
หลายหลายเมนู ครับ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ ดู
ตอนนี้กำลังดูน้ำหอมเนี่ยค่ะ
ดูน้ำหอม ดูน้ำหอมอืมคือมีความสุขนะมาเจอคนไทยมาเจอกัน คนไทยในดูไบเนี่ย
ใช่
ดมน้ำหอมตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วก็มาคุยกันมีอะไรก็แลกเปลี่ยนมา
ใช่
ดูน้ำหอมเงี้ย ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย
คือดมอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ถ้าดูจากแบรนด์อย่างเงี้ยจะรู้
นะฮะ ครับ ก็ขอบคุณพี่มัดมากครับ
แล้วก็จะไปดม
ขอบคุณ
ผม
ใช่ใช่
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับครับ แล้วก็มาน้องอ้อย
อ๋อสวัสดีค่ะเออ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ อาหารวันนี้
อร่อยมาก
นี่ก็คือเป็นเป็นเพื่อนบ้านของน้องนัทมาเรียมนะฮะบ้านอยู่ถัดไปบ้านอยู่หลังไหนนะ
สุดยอด เป็นเพื่อนบ้านเป็นลูกค้าด้วย โอ้
ถัดไปนี่เอง
ถัดไปไม่ไกลค่ะ
อืมครับ
<laughs> ไม่ไกล
แล้ววันนี้เมนูที่ชอบที่สุด
เมนูเหรอ
เห็นทำลาบเป็นคนทำลาบปลาดุกมา
อืม คนทำลาบปลาดุก มามาอาศัยกินผักบ้านเขา
อร่อยมาก ฮะคือผักเยอะมากมองไปรอบๆนี้ผักทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช
ค่ะ
เนี่ยทางโน้นก็
่
ผัก
ผักบุ้งนะฮะ
ค่ะ ผักสวนครัวรอบรั้วทำเองค่ะไม่มี
ครับใบโหระพา
มานั่งแล้วก็สบายใจนะ
สารพิษอืม
ครับ
นะ
ค่ะ
คืออยู่ที่นี่แล้วมันมันเหมือนไปอยู่รีสอร์ทอะไรสักอย่างที่มันมันบรรยากาศมันได้อ่ะ
ตรงนี้ยิ่งหกโมง
ค่ะ
นั่งนั่งคุย
นะหกโมง
ฮะ
กันเพื่อนกัน
ประมาณหนึ่งทุ่มหนูอยากให้พี่เห็น
อ่าอ่า
ที่ทาเล็บ
มากเลย
ฮะ
เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลย
ครับ
ค่ะ
มันจะครึ้มแล้วลมจะตีมาในเวลาดื่ม coffee ตรงเนี้ยเอาเก้าอี้ไปนั่ง โอ้โห สุขสบาย
สุดยอดเลย
สุดยอดจำได้ไหมหนูโพสต์
ค่ะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกที่มาก็คงต้องอาจจะมารบกวนบ่อยๆ
มาอีก มาเลย
<laughs> ถ้ามีโอกาสนะฮะ
เชิญค่ะ
มาเลยค่ะมา
ครับ
เชิญค่ะ
เลย
ไม่เชิญมันดมมั่วละ
ฮะ ก็ขอบคุณน้อง
มาเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม และนี่มาดูนี่ครับ
เข้าใจเล่นนะเข้าใจเล่น
ที่หนูเห็นบ้านหนูอ่ะมันมันจะเป็นพวงดอกสวย
ต้นมะละกอนะครับก็คือเป็นการแก้เคล็ดนะครับ
แสดงว่าตัวผู้
คือมะละกอนี้จะมีมีต้นต้นที่เป็นตัวผู้กับต้นเป็นตัวเป็นตัวเมียตัวตัวผู้จะไม่มีลูก
แล้วก็กระเทย ต้นกระเทยค่ะ
เออต้นกระเทย
ต้นกระเทย
ใช่ต้นกระเทยคือ
ฉะนั้น
เขายังพูดเลยว่าตัวตัวผู้จะไม่มีลูก
ต้น
แสดงว่าตัวนี้
ตัวตัวผู้ไม่มีลูกแต่ตัวผู้จะมีดอก
มีแต่ดอก
มีดอก
อ่ะแล้วนี่มันมี
เป็นดอก
อ่า
ลูกแสดงว่าเป็นตัวผู้
ฉะนั้นการแก้เคล็ดก็คือจะต้องหาผ้าถุงมันมานุ่งให้เขานะครับ
ตัวเมีย
เขาจะได้เป็นเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็จะได้มีลูกแต่ว่า
เขาจะได้เป็น
ผลออกมา
มีผลออกมามีลูก
ผลออกมา
แต่ ผลออกมาคือ อย่างที่เห็นครับ
มันมันไม่ใช่หน้ามัน ไม่ใช่หน้ามัน
อ้าวเหรอ
เออ
อ่าไม่ใช่ฤดู
ไม่ใช่ฤดูแก้ข่าว
โอเค เดี๋ยวถ่ายน้ำไว้ก่อน